สาวหลายเนี่ย อ้ายบอกเลยสาวหลาย ไปที่ผู้สาวหลายที่บอกตรงเลย อย่าว่าเป็นสายเลี้ยงเลย อย่าว่าเป็นสายเลี้ยงเลย บ่แอมเด้อ เข้าไม้เนี่ย เยี่ยวออกเลยเนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกๆ ท่านครับ ทักทายคือเก่าครับมื้อนี้ พามาลงเวทีอยู่บ้านศาลาแดงครับ อยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง ทุ่งนา เพิ่นทำนาปังครับ เป็นงานแต่งครับมื้อนี้ มานำกันสี่ห้าคนครับ เดี๋ยวพาเดินชมบริเวณงานครับ มานำกันสี่คนห้าคนครับผมครับ บ่าวแอม
ไม่ขัน เป็นขันกัน เนี่ย น้องมันมาใหม่นี่
บ่าว
จักเลยว่าข้างไหนเป็น
บ่าวแอม ไอ้หมีควาย
การผ่านงานมาแล้ว
บ่าวแอม บ่าวแอม
ครับผม
ทักทายเอฟซีนะ เป็นจังไดคือจังเอาไปคลุมหัวกะด้อกะเดี้ย
มันฮ้อนครับ มันฮ้อน
มันบ่แม่นไอ้แดร็กคูล่าเด้อเฮ้ย เออ
บ่ได้ เจ้าเห็นบ่แวมไพร์
บ่าวแอม บ่าวช้าง
เปื่อยเลย
ลูกแชมป์ขาหน้าอยู่ตรงนู้นนะลูกนะ เออ นั่นแหละแผงหลังอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ บริเวณงานครับ เป็นงานแต่ง งานพรุ่งนี้ครับ งานมื้อนี้ลงเฉพาะเวทีครับ ให้เครื่องเสียงของ น่าจะเป็นของโกบะครับ โกบะซาวด์ พรุ่งนี้มีหมอลำครับ ครับ บริเวณงาน เพิ่นกำลังจัดงานครับ จัดซุ้มประตู ตรงนี้เป็นนาปังครับ เพิ่นกำลังจัดซุ้มประตูครับ เป็นงานแต่งอยู่ทุ่งนา อากาศเย็นสบายครับ บ่ถึงกับหนาว แต่ว่าอากาศเย็น อย่าขวางทางเด้อ เบิ่งเชือกเด้อ หำเอ้ย หำ จับเชือกขึ้นเนี่ย เวลามันถอยมันสิเหยียบเด้อ มันสิเดินหน้าเข้ามาแต่หมู่บ้านน่ะ เฮ้ย กีดทางรถเขาบ่ล่ะทาง บ่เกี่ยวมันวะ เออ ถ้าสิไปจอดขวางมันสิไปกีดรถเขาอีก บ่าวแอมครับ ทำหน้าที่ ว่ามัน โอ้ย เสาไฟก็สิไปเล็งเสาไฟอะเด้อ ต่อพ่อเอ้ย มันเขาข้าวก็ได้ดอก เล็งก็สิไปเล็ง เล็งว่าคักอีกว่ะ นะครับพี่น้อง เบิ่งการทำงานของไอ้หมีขาว บ่าวแอม บ่าวช่างหมีดำ ใส่เสื้อสีดำ
มาแล้ว
บ่าวแชมป์สายหยังวะ สายเหลืองหรือสายเขียววะ
สายเหลือง
โอ้ย สายเขียว บ่าวแชมป์เป็นสายเขียว
คันพี่กัด พี่กัดบ่าวแอมด้วย
เออ
สายเหลือง
สายเหลือง
สายเหลืองก็ไม่ไหว
เป็นเวทีห้าขาครับพี่น้อง มานำ เอาตะเขียบโยงไว้ โยงเผื่อไปเลยหำ เออ โยงต่อ โยงต่อไปเลย เวลายกขามันยังขึ้นง่าย ครับ บ้านเจ้าภาพมันครับ มันฉีดน้ำเบิดแถวนี่ เพราะว่าดินมันไงครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงครับพี่น้อง จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศพี่น้องชมไปเรื่อยครับ เป็นเวทีต่ำครับนี่ เวที 1 เมตร เพราะว่าข้างหน้าช่วงนี้จะเป็นเต็นท์หมด แต่เอาเวทีสูงมามันจะบ่ได้ครับ ช่วงนี้จะเป็นการวางเต็นท์ หน้าเวทีอยู่ หน้าเวทีเกือบติดถนนครับ เพราะว่าบริเวณบ้านมันแคบครับพี่น้อง
บอกเลยว่าหลงทีบไปเลยล่ะ
โอเค แปลว่าอะไร
ไม่รู้ ดึง ดึงขึ้นมา
เวที 1 เมตร ขาต่ำครับ พอดีเลย แต่งานมีเต็นท์
ให้หลักมันชน
แต่
ดันไม่ไปแล้วพี่เอ้ย
ดึงครับ
นี่ครับถนน
พอ พอ ดึงแป้นไปเลย เอา ฮะ น้องยังไม่โดน
60% แล้วครับพี่น้อง 60% แล้ว ทีแรกมันว่าสิเอาให้ลงหม่องนี่แหละครับ พอดีมันไปติดสายไฟครับ มันเลยต้องขยับมาอีก ติดสายไฟฟ้า มีรถมาครับพี่น้อง ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ประดับผ้าครับ มุงสแลมครับ ก็ได้กลับแล้วครับพี่น้อง เหลือนิดเดียวครับ บ่าวแอมขึ้นนั่งร้านครับ บ่าวแชมป์ขึ้นนั่งร้าน ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่นี่ สแลมบ่าวแชมป์ยังบ่ทันเสร็จอยู่ ไอ้ตัวที่มันหย่อนนี่หมุน หมุนขึ้นนะลูก หมุนขึ้นหาที่มัดไว้ อย่าให้มันหย่อนลงมา ดันเข้าไปแล้วมัดติด บ่าวแชมป์อยู่บน มัดได้ไหมล่ะลูก อย่าให้มันห้อยลงมานะ
ไม่ห้อย ไม่ห้อยครับ
มัดเลย มัดเลย เอาปลายมันนะ มัดกันไว้ เดี๋ยวมันจะหย่อนลงมาอีกครับ นี่บนเวทีก็จะอากาศจะประมาณนี้ มัดดีๆ มัดแล้วหมุนหมุนหลายๆ ครั้งเดียวมันจะห้อยลงมาอีก หม่องนี่คือหย่อนแท้วะ นี่ลูกแชมป์ ตรงนี้ทำไมมันถึงหย่อนแรงจัง ลองจับเข้าไปอีกได้ไหม นี่ ลองม้วน ลองม้วนตรงนี้เข้าไปดู นี่ นี่ ตัวที่มันหย่อนอยู่เนี่ย เออ ลองดึงเข้าไปอีก เออ เดี๋ยวพ่อเอาเชือกให้ เออ นั่นแหละ ลองเอาเชือกอีกไหม เอาเชือกอีกไหม หาม หาม เอาเชือกในกระสอบให้บ่าวแชมป์เนี่ย นั่นมัดอยู่หั่น บ่ต้องเส้นยาวปานใดก็ได้เด้อ เออ นั่นแหละ มัดแบบนั้นแหละ มันจั่งสิบ่หย่อน เวลาลมมันก็จะวัด เออ
โอนยัง โอนไม่เนี่ย
จะเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ ถูก เขาในคลิปเด้อถูกเอ้ย นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ มาแต่แลม พอมันตึงๆ ก็เสร็จแล้วครับ พี่น้อง ลมเป็นลมครับ คลิปนี้ผมก็จะลาพี่น้องไปประมาณนี้แหละครับ คลิปหน้ายังพบกันครับ สวัสดีครับ